คลิปนี้นะครับจะมารีวิวเหยื่อใหม่จากค่ายน้านิก Armando และพี่หนูเล็กบูสกายนะครับรอบนี้เนี่ยออกเหยื่อมาถึง สาม รุ่นด้วยกัน จะมีรุ่นอะไรบ้างและมีรุ่นอะไรที่น่าสนใจมาติดตามพร้อมกันเลยครับ
ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านเจอกับผมแล้วนะ JACK Review Fishing คลิปนี้มารีวิวเหยื่อใหม่จากค่ายน้านิก Armando นะวันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดสามเซตนะครับรอบนี้น้านิกนี่ออกเหยื่อออกมาสามชุดเลยจริงๆมีสี่ชุดนะแต่อีกชุดหนึ่งเนี่ยคือออกมาไม่ทันนะครับผมจะรีวิวเท่านี้ก่อนนะมีในเครือของพี่หนูเล็กบูสกายด้วยจะมีเหยื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
มาชุดแรกที่ผมจะรีวิวนะครับจะเป็นนี่เลยนะของ พี่หนูเล็ก Armando นะครับกับ Lucky Cat นะฮะชุดนี้ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับจะมีกบยางสองตัวแล้วก็เหยื่อยางอีกสองตัวนะเดี๋ยวมาแกะกันเลย นะฮะรูปร่างก็ ประมาณนี้ แพ็กเกจก็ออกมาในค่ายบูสกายนะครับเป็นรูปแมวกินปลาของพี่หนูเล็กนั่นเอง นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะแพ็กเกจ นี่นะฮะ สีสันสวยงามอ่ะเดี๋ยวมาดูเหยื่อข้างในกัน นะครับก็ กล่องนี้เก็บไว้ก่อนนะยี่ห้อนี้เผื่อมีกิจกรรมอะไรไว้แลกนะฮะ เปิดมาปริง อ๋อ นี่นะครับเป็นหนึ่งตัวเรามาดูเหยื่อยางตัวนี้ก่อน นะฮะเหยื่อยางตัวนี้นะครับจะแถมมาให้สองตัวอาจจะมีสองตัวไม่ได้ว่าแถมหรอกนะฮะนี่นะครับ จะเป็นเหยื่อยางเป็นเหมือนรูปแมวนะฮะแมวบวกกับกบอ่า ลักษณะก็คือเหยื่อยางที่เอาไว้ตกปลาช่อนทั่วไปนี่แหละ นะครับ อืม นะครับเนื้อยางกำลังดีเลยครับท่านนะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มเกินไป นะฮะ ตัวเบ็ดนี่น่าจะขนาดสองโอหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ อืม น่าจะสองโอนะฮะคมแข็งกริบเลย นะฮะการเกี่ยวก็เกี่ยวให้นานาดูเนาะเกี่ยวแบบเหยื่อยางทั่วไปเลยนะครับ อ่ะกล้องไม่โฟกัสอ่ะ จะมีตุ่ม ใต้คาง นะฮะเราก็เกี่ยวไปเลย ปึ๊บ แทงขึ้นมานะฮะ หมุน กลับหนึ่งทีนะครับอ่าแล้วเราก็มาเล็งไว้ประมาณนี้นะฮะ มันจะมีร่องเบ็ดพอดีนะนะดูไหมมันจะโผล่กลางตัว นะครับจิ้มไปปึ๊บ อืมนะฮะ แล้วก็เหน็บ นี่ครับ ก็เป็นเหยื่อยางปลาช่อนนั่นแหละนะฮะเซตนี้ก็เหมาะสำหรับที่ นานาที่ต้องการที่จะได้เหยื่อยางด้วยกบยางด้วย นะครับนี่นั่นนะฮะสวยมาก นะครับนี่เป็นรูปแมว กบแมว <laughs> เท่มากเลยครับ ตัวนี้ก่อน นะฮะ เป็นเหยื่อขนาด สามจุดห้า เซนนะครับน้ำหนักเจ็ดกรัม เนาะ สองตัวนี้เลย นะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ให้ดูตรงนี้นั่นนะนี่คือแมวซามูไรอ่านะพี่หนูเล็กตั้งไว้ นะครับหน้าตาเป็นแมวเลยน่ารักมากนี่ นะ จะมีมิดดาบอยู่ข้างๆตัว นะครับตาทองก็ปั๊มบูสกายนะฮะ อืมใบหลิว ก็เป็นใบหลิวใหญ่ที่มีตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปตีนแมวนะดูนะ รูปตีนแมวอ่า นะฮะ เฟี้ยวฟ้าว นะครับลูกหมุนข้างหน้าเบอร์สี่ นะเอกลักษณ์ของค่ายนี้อยู่แล้วข้างหลังนี่ก็เบอร์หกนะครับ ผมชอบการเดินลวดตรงนี้นะผมชอบตั้งแต่ตัวคอปเตอร์แล้ว นะครับ เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับตัวเบ็ดก็เบอร์หนึ่ง นะครับอืมประมาณนี้ ก็ เป็นตะกั่วฟิว นะครับ เอกลักษณ์ของค่ายนี้ก็เป็นสำเร็จรูปของค่ายน้านิก Armando เนาะเอามาทำ สวยงามนะฮะส่วนตัวนี้ แมว นักรบของเรานี่ตัวนี้จะมี ตุ่มนะนะตุ่มกัน เบ็ดขยับนะฮะ เฟี้ยวฟ้าว ก็ลักษณะเหมือนกันนะต่างกันที่ body นะอ่าไปดูใบหลิวอุ้ยใบหลิวเท่นี่ นะฮะเป็นรูปแมว ใบหลิวใหญ่ครับ ตีน้ำดีแน่นอน สองตัวนี้ นะฮะ ต่อมานะฮะจะเป็นชุด ทรี ทู วัน นะอันนี้ชุดนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วนะมีกบยางสามตัว นะครับต้องบอกว่าถ้าหารกันแล้วเนี่ยมันจะตก ตัวละหกสิบบาท นะฮะ สามหกสิบแปดถูกมากนะถือว่าถูกมากนะฮะตกตัวละหกสิบบาทอ่ะมาดู นะแพ็กเกจก็เป็นแบบนี้ เท่ๆ เฟี้ยวฟ้าวตามแบบฉบับน้านิก นะด้านหลังนี้ก็จะมีบอก สเปคนะฮะเป็นเหยื่อขนาดสามตัว นะครับนะมีชื่อกันดั้มดากอนจูเนียร์แล้วก็เอเลี่ยน ไอตัวนี้ตัวเล็กนะฮะจะมีขนาด สามจุด ห้า เซนสองตัว เนี่ยสองตัวซ้ายเนี่ยนะครับ มีกันดั้มกับเอเลี่ยน นะฮะขนาด สามจุดห้า เซนเจ็ดกรัมส่วนตัวนี้ดากอนจูเนียร์นะครับขนาดเล็ก เนาะ นะครับ สามเซน เนาะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ดูกันดั้มก่อน ก็จะเป็นการแกะลวดลาย นะฮะสวยงามมาก จะมีปีกสีเหลืองสองอันนี้นะฮะ คอยกัน อืม ใบหลิวนะครับ ก็เป็นขนาดใหญ่นะ บวกกับเหยื่อตัว สามจุดห้า เซนเนี่ยนะ เวลามากับน้ำมันก็จะขยับขยับหน่อยนะครับ อืม เฟี้ยว ข้างหน้าก็เป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับ ข้างหลังเบอร์หกนะ แต่การเดินลวดเนี่ยจะแตกต่างนิดนึง แอร์ลวดตรงนี้นะครับ ของนั้นนี้จะเดินออกมาจากท่อฟิวเลย ข้างในเป็นตะกั่วฟิวนะครับ เบ็ดเบอร์หนึ่งนะฮะ อ่ะให้ดูตัวเบ็ด อืม ประมาณนี้ ต่อมา นี่ เอเลี่ยน เอเลี่ยน ขนาดเท่ากันนะครับ สามจุดห้า เซนติเมตร นะ ตัวนี้ผมคิดว่าเดินทางมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่าใบหลิวขนาดใหญ่กับเหยื่อขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ ตัวเหยื่อก็จะขยับนิดนึงเนาะ เนี่ยผมชอบตัวนี้นะฮะ ก็ออกแบบเหมือนรูปมังกรนี่แหละนะครับ มีนี่ด้วย ครีบหลังนะฮะ นี่ ใบหลิวก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับนะ ดูสามตัว ใบหลิวนี่แตกต่างกันหมดเลย นี่นะฮะ สองตัวแรกเนี่ยจะคล้ายๆกัน กันดั้มกับเอเลี่ยนนะฮะ อ่า กันดั้มจะแหว่งๆ แต่ดากอนจูเนียร์นี่ใบหลิวจะเป็นแบบแหลมๆ อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่มีให้เลือกกัน ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็ตกตัวละ หกสิบบาท ถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะ กับเหยื่อแบรนด์ดังขนาดนี้นะครับ อืม เฟี้ยวฟ้าวมากๆ มาชุดสุดท้ายชุดพระเอกของเราชุดนี้ผมชอบมากนะครับนะ มันเป็นเหยื่อแกะ เอ่อ โมหนังกลับที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นเอกลักษณ์นะครับ กับชุดนี้นะฮะ นี่ Triple T นะครับ ก็ตัวแรกเลยนะฮะ ดูให้ดูหน้าตาก่อนหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกันสองตัวนี้เป็นรูปหน้าคนเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้นะครับชื่อเพนนีไวท์นะครับ นี่จะชื่อมาริโดและตัวสุดท้ายนะครับ ดารุมะ อ่า เป็นชื่อตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะนะฮะ การแกะลวดลายนี้แบบ คือค่อนข้างละเอียดนะครับ สำหรับเจ้าเพนนีไวท์นะครับ สวยมาก ขนาด สามจุดห้า เซนหมดเลยนะครับ น้ำหนัก เจ็ด กรัมเหมือนกัน ใบหลิวนี่ก็โตนะครับ ใบหลิวใหญ่เลยนะ ลูกหมุนข้างหน้านะครับ เบอร์สี่ ด้านหลังเบอร์หกนะครับ ตามแบบฉบับนันนิก อ่ะ ของนันนิกสังเกตอย่างหนึ่ง เอ่อ การเดินลวดจะแตกต่างกับของพี่หนูเล็กนะ ถ้าพี่หนูเล็กนี่เขาจะเดินลวดตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ของพี่หนูเล็กนี่จะคือจะดัดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ของนันนิกนี่จะอยู่ติดเลยนะ การตีใบหลิวก็จะต่างกันนะครับ อืม ตัวเบ็ดก็น่าจะเบอร์หนึ่งนะฮะ ถ้าเหยื่อขนาดนี้คือเบอร์หนึ่งแน่นอน โคตรเท่เลยนะ เป็นงานสะสมได้แบบสบายๆเลยนะครับ ตัวที่สองนี่ นี่ก็เท่เหมือนกัน นะครับ กับเจ้า เอ่อ มาริโด ตัวนี้จะมีหมวกนี่ หมวกตัวนี้คอยกันตัวเบ็ด ตัวนี้เก็บการสวัสดได้เด็กค่อนข้างดีครับ ผมลองรูปแล้วคือมันค่อนข้างแน่ เป็นรูปหน้าโจรสลัดนะครับ อืม ตัวนี้มีหางเสือให้ด้วย เฟี้ยวมาก ค่อนข้างละเอียดครับ ดูนะฮะ ละเอียดมาก เนี่ยไม่น่า ไม่กล้าใช้เลย <laughs> ประมาณนี้ ตัวสุดท้ายตัวนี้ก็เท่นะ ตุ๊กตา ดารุมะนะฮะ อืม หน้านี้ ตาบอดข้างหนึ่ง <laughs> เท่มากนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะ ที่ในสร้างสรรค์ออกมานะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยครับนะ ละเอียดมากนะฮะ นี่มีจุกสองอันนี้มันเหมือนเขาเนาะ เอ้ย เหมือนจุกนี่แหละ เอาไว้กันเบ็ด นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งนะ ข้างในก็เป็น เออเนี่ยครับตะกั่วพิ้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ของงานนั้นนี้
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปการรีวิวเหยื่อน้านิก Armando และพี่หนูเล็กบูสกายสนใจตัวไหนนะครับนะนะจิ้มซื้อตรงนี้ได้เลยนะคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวเหยื่อค่ายน้านิก Armando ในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ